สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ พบกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับอ่า คุณอะไรเนี่ยคุณแก๊ปนะครับกำลังรับชมนะครับพี่ตู่รันสายขอบคุณมากครับแชร์วนไปอีกแล้วนะครับ สวัสดีมีความสุขพี่เมธีครับเช่นกันครับ นะครับ เค เอฟ ซี ครับ <laughs> สวัสดีครับเลิฟยูเช่นกันครับ อันนี้ก็ ซื้อทั้งย่อยทั้งหลักเข้ามานะครับอันนี้ชมไปเมื่อกี้ก็เป็นเหรียญพ่อไป ก็ถือว่าเป็นพิมพ์รูปไข่หย่อนสวยนะครับสวยๆแพงนะครับ ก็แล้วแต่สภาพครับได้ไงก็เอาอย่างนั้นนะครับ คุณเอแท็กซี่นะครับสวัสดีครับ คุณอะไรเนี่ยคุณบานนะครับสวัสดีครับอาจารย์ คุณวันนะครับสวัสดีครับ นายจตุรงค์นะครับสวัสดีครับ นี่อะไร
เพลงบรรเลง
อ๋อเพลงบรรเลงเพลงเก่าๆนะครับ <laughs> พระครูเหมนพคุณเผือกวัดทองนพคุณ ของสารสองสี่หกศูนย์ นั่งหมูอ๋อนี่เหรียญหลักหมื่นครับหลายหลายหมื่น สวัสดีครับสวัสดีอมิตรสวัสดีครับ ยานวัฒน์สวัสดีครับจิวแปะธงสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียเดชา อ่าหลวงพ่อเผือกวัดทองนพคุณสองสี่หกสามนะสวยๆก็เป็น น่าจะเป็นแสนนะครับตอนนี้ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับราคาแพงแล้วเหรียญนั่งหมูนะครับ เอสผู้ชนะสิบทิศสวัสดีครับ มัดแตงนะครับสวัสดีครับหัสดายุสวัสดีครับ คุณธีรพงศ์สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ อ่าพี่สมภพนะครับสวัสดีครับคุณสุศักดิ์เกตแก้วสวัสดีครับ คุณสนันสวัสดีครับ อืมพ่อเผือกบอกไปแล้วนะ เหรียญเสมานะครับห่วงเชื่อมข้างเลื่อย นะครับ แล้วก็นั่งอยู่บนหลังหมูนะครับเพราะว่าท่านน่าจะเกิดปีกุล คุณอนิรัตน์นะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ปัตตานีนะครับสวัสดีครับ คุณวันบัญชาสวัสดีครับ คุณเก่งและคุณอะไรคุณเก่งนะครับสวัสดีครับคุณบอยสงขลาสวัสดีครับโอ้วันนี้มิตรแท้เลยนะครับ <coughs> สวัสดีครับอาจารย์มิตรวัดดอนรายงานตัวครับผม คุณแอดกิมจิสวัสดีครับ คุณฤทธิ์รักษาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปุยมกุใหม่เท่าไหร่ครับน่าจะไม่ข้ามแสนนะครับเจ็ดแปดหมื่นแล้วอยู่เลทเนี่ยครับ คุณอรบาลนะครับแชร์แล้วครับครับผมอย่าลืมนะครับถ้าแวะเวียนไปแถวแถวหนองคายนะครับอย่าลืมนะครับที่พักสุดหรูนะครับ ริมโขงริเวอร์พาร์ควิวครับโอ้โห location ทัศนียภาพนั้นมองได้ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเลยนะครับ ที่พักหรูนะครับนอนสบายนะครับไม่แพงด้วยโอ้โหนะครับ ยังไงก็ บอกเผื่อๆกันไปนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยๆกันไปนะครับ จะได้มีกำลังใจ ตอนนี้พ่อรวยกำลังมาแรงแรงครับแรงมากแรงเหลือล้นทนเหลือหลายนะครับจากพันสามเป็นห้าพันโอ้โหน่ากลัวน่ากลัวนะครับ หลายๆอย่าง
อาจารย์ครับสวัสดีเพื่อนครบห้าหกร้อยคนอาจารย์เรามาเริ่มเรื่องของการวิธีการดูพ่อไปพิมพ์ชาวบ้านที่
อืม มันอันนี้ไม่มีบ้านนะเขาเรียกว่า
มีดิน นะครับ
รูปไข่
รูปไข่
หรือว่าไปเนี่ยมีรูปไข่กับ จอบ
ครับ
รูปไข่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะออกสำริดด้วยนะครับส่วนใหญ่เนื้อจะออกสำริด นะครับเนี่ย
ถึงจะมีประสบการณ์สูงแต่มีเทคนิคหรือวิธีการดูอย่างอาจารย์ที่ว่าแท้หรือแท้หรือไม่แท้
คือพ่อไปรูปไข่เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับอันนี้พอดีเป็นเหรียญไม่สวยด้วย พ่อไปรูปไข่เนี่ย หน้าตาเนี่ยก็จะไม่คมอยู่แล้วนะต้องบอกก่อนนะครับหน้าตาจะไม่คมอยู่แล้วคือเขาเป็นการแบบอ ถอดบล็อกอะ นึกออกไหมเขาเรียกถอดบล็อกนะครับ ก็คือรูปไข่เนี่ยนะครับถอดแบบมาจากจอบ จอบเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างคมพอรูปไข่ไปถอดปั๊บมันก็จะเบลอไปส่วนหนึ่งละพอเทมาเป็นชิ้นงานปั๊บทีนี้มันก็จะตื้นเพราะฉะนั้นถ้าเจอเหรียญรูปไข่หน้าตาชัดๆอันตรายนะครับหน้าตาจะไม่ค่อยชัดเท่าที่ควรแล้วผิวเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเป็นมะระด้วยผิวพรรณมักจะไม่ค่อยเรียบตึงเท่าที่ควรนักแต่นี้เนื่องจากลื่นและมันเลยเนี่ยใช้มาเยอะแฝนจนสึก แต่ความเหนียวของเขาคุณคิดดูนะครับเหนียวยังไงเหนียวห่วงยังอยู่อะ
เหนียวนี่ด้วยอาจารย์
<laughs> สึกขนาดนี้นะครับปกติแล้วหูขาดไปแล้วแต่อันนี้ยังอยู่เห็นไหม เนี่ยดูที่ว่าว่าหูนี่กลิ่วเลยนี่นี่อีกไม่นานก็ขาดแล้วนะโชคดีที่หลุดรอดมาก่อนที่ยังไม่ถึงกับขาดก็เลยกลายเป็นเหรียญสมบูรณ์ไม่ไม่ใช่เหรียญชำรุดนะครับแต่ว่าหลังเนี่ยแรงเงา เนื้อเนี่ยแบบนี้นะครับ ต้องดูด้านข้างจะเป็นเหรียญบางนะครับเกมักจะเป็นเหรียญหนาของแท้นั้นบางนะครับ บอกได้เลยนะครับได้แค่นี้ก็ดีใจแล้วเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หายากมากยากถึงยากมากๆดีกว่านะครับกว่าจะเจอแต่ละอันนี้เลือดตาแทบกระเด็นเลยแล้วกันนะครับเพราะจำนวนการสร้างนั้นน้อยนิดนะครับ เขาบอกว่าทั้งทั้งจอบทั้งรูปไข่เนี่ยเผลอๆรวมกันแล้ว ไม่ถึงสี่ห้าร้อยเหรียญนะครับรวมกันสองอย่างนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจอนี่ก็แทบพลิกแผ่นดินแล้วกัน พวกนี้บอกก่อนนะครับถ้าสวยๆคมๆนะครับลายเส้นจีวงจีวรชัดเจนนี่เป็นล้านนะครับเป็นล้านสภาพนี้ก็หลักแสนนะครับแต่แสนอ่อนๆนะครับแสนแก่ๆถึงสองแสนอะไรทำนองเนี้ยนะครับ ก็ คนบางขุนเทียนหรือคนบางบอนนี่นะครับ โดยท่านรัฐมนตรีเฉลิมนี่รักมากนะครับปรารถนามากแล้วเก็บไว้เยอะนะครับพี่วันเองก็มีหลายองค์นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญเหนียวนะครับลือกันว่าพ่อไปนี่เหนียวมากเหนียวก็ทั้งผมยังตัดไม่ขาดเลยอ่ะเขาว่าอย่างนั้นเลยนะ นะครับ เนี่ยก็ชมเป็นบารมีไว้นะครับจะออกสำริดนะครับสำริดสำริดเงินนะครับเห็นไหมแต่นี่ความสึกนี่ก็ถึงใจแล้วกันนะแต่โชคดีห่วงยังอยู่ นะครับ เหรียญบางครับหยิบมาดูด้านข้างแล้วจะออกบางๆนะครับ จะไม่หนาเถอะทะนะครับจะออกบางๆ ทั้งๆที่ตัวองค์กับตัวด้านหลังเนี่ยค่อนข้างนูนใช่ไหมแต่ดูข้างปั๊บจะบางทันทีเลยนะครับเห็นไหม คือพูดง่ายๆว่าเป็นเหรียญยกลอยอ่ะนะครับด้านหน้านั้นจะนูนพุ่งออกมาเลยนะครับอันนี้ใช้แบบ แฝนระดับเหรียญสำริดศึกขนาดนี้นะครับผมว่าอย่างน้อยต้องมีสามสิบปีอย่างต่ำนะต้องมีสามสิบปีกว่าจะลื่นได้ขนาดนี้แฝนโดยปราศจากการเลี่ยมนะครับ ขี้เหงื่อขี้ไคลคราบแป้งยังเหลือเห็นไหมครับเนี่ยคราบแป้งเวลาคนใช้ก็ใช้แล้วอาบน้ำปะแป้งก็ปะด้วยอาบน้ำอาบน้ำด้วยนอนนอนด้วยทำนองนี้นะครับถึงได้ลื่นขนาดนี้นะครับ ด้วยด้วยรักและศรัทธาเอาเป็นว่าเจ้าของเดิมน่าจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับเพราะถ้าหวงขนาดนี้ไม่มีทางขายมาง่ายๆอันนี้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะขายออกมานะครับ
อาจารย์ลองพอดูประวัติการของพ่อไปวัดกำแพงอาจารย์เรื่องของ
ก็ ก็ก็
ที่ได้ฉายาว่าขุนศึกฝั่งธน
อ่าก็พอรู้คร่าวๆนะครับคือพ่อไปเนี่ยก็เป็นคนฝั่งธนโดยกำเนิดนะครับเป็นคนแถบบางขุนเทียนนี่แหละ วัยหนุ่มนั้นถือว่าเป็นวัยที่ว่านักเลงพอตัวเลย ชาวบ้านร้านตลาดหรือว่านักเลงเนี่ยก็ให้ความเกรงขามเขาเรียกว่ายกย่องกันว่าเฮ้ยถ้าพี่ไปแล้วเป็นพี่ใหญ่นะเว้ยอะไรทำนองนั้นนะครับเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่เลยดีกว่า นะครับจวบจนกระทั่งอายุครบบวชเนี่ยก็พ่อแม่ก็คงจะแบบไม่ไหวแล้วไปเอ้ยขืนอยู่งี้เป็นโจรแน่เว้ยไปบวชเถอะ พอบวชปั๊บซึ้งในรสพระธรรมสิครับ ซึ้งในรสพระธรรมก็ไม่ลาสิกขา มันมันเป็นมันเป็นเพียรภาวนาครับจนเรียกว่า ได้อุปชาดีนะอุปชาทัศน์หรือไงแต่ผมจำไม่ผิดนะ วัดสิงห์เนี่ยสอนสั่งวิชาแล้วก็ยังไปเรียนวิชาต่างๆกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่รอดวัดโคนอนหรือแบบบริเวณใกล้เคียงอ่ะแต่บางขุนเทียนอะไรเนี่ย เรียนจนจบขบวนยุทธขบวนท่ามาหมดละ จนกระทั่งมีชื่อเสียงเกริกไกรนะครับได้มาเป็นเจ้าวาดวัดกำแพงนะครับวัดกำแพงบางขุนเทียนเนี่ย เขาบอกว่ามีนายทหารเรือเนี่ยขึ้นมากครับก็จะพาลูกน้องลูกน้องมากราบไหว้อยู่เสมอ ทีนี้ปีนั้นเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปั๊บเนี่ยนะครับก็ตั้งใจทำบุญฉลองอายุหลวงพ่อแล้วก็จะทำวัตถุมงคลแจกนะครับพอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยประเมินกันว่าทั้งรูปไข่ทั้งจอบเนี่ยหนึ่งบาทเต็มๆจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ประมาณว่าหนึ่งบาทเต็มๆปลุกเสกในพระโบสถเสร็จปั๊บลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นทหารเรือก็เกิดความคลางแคลงสงสัยว่าหลวงปู่ เหรียญหลวงปู่อะช่วยอะไรได้บ้างนะหลวงปู่ก็บอกมึงก็เอาเหรียญกูไปลองยิงดูดิอ่า ฐานเรือนี้ก็หยิบเหรียญออกมาครับนอกพระโบสถเหนียวด้วยปืนพกประจำตัวเลยปรากฏว่าลูกกระสุนไม่ลั่น พรึบเดียวหมดไปทั้งบาทเลยไม่มีเหลือนะครับเพราะลูกน้องตามไปเยอะนี่ ข่าวก็โจทย์ขานกันออกไปเลยโอ้โหหลวงตาไปนี่เหนียวเหนียวน่าดูซึ่งแต่ก่อนก็มีคนกล่าวฝันถึงอยู่แล้วแต่ยังไม่มีประสบการณ์จริงชัดเจนวันนั้นเห็นกันจะๆหน้าโบสถ์ ก็เป็นที่กล่าวขวัญสรรหากันมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าหลวงปู่เอี่ยมจะแพงแบบไหนหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้จะแพงยังไงทุกคนแถวบางขุนเทียนบอกกูไม่เอากูจะแขวนตะไปเพราะหลวงพ่อไปกูนั้นสุดยอดนะครับก็ราคาค่างวดก็ขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับสมัยผมเล่นพระใหม่ๆเนี่ยนักเล่นรุ่นเก่าบอกรักมึงต้องหาไว้ใช้นะเว้ยเราลูกผู้ชายนะเพราะไปนี่ อยู่ยงคงกระพันว่าสมัยก่อนผู้ชายอย่างเราก็นะตีรันฟันแทงมันเรื่องธรรมชาติจะหาไว้สักหน่อย จนแล้วจนรอดนะครับก็หาไม่ได้ไม่เคยได้เป็นของตัวเองสักทีนะครับบอกตรงๆเลยว่าไม่เคยได้นะครับ จวบจนกระทั่งอยู่ๆมาเนี่ยผมเข้าไปอยู่ท่าพระจันทร์เดินสายเดินอะไรจน หลวงตาไปไปเป็นแสนแล้วทีนี้ก็หมดหวังนะครับเสร็จแน่กูนะครับ ของแพงจะเอาที่ไหนไปซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เฝ้าหวังไปว่าวันหนึ่งหลวงตาไปจะมาเยี่ยมวันหนึ่งหลวงตาไปจะมาเมตตาจนแล้วจนรอดหลวงปู่เอี่ยมมาห้าสิบอันแล้วหลวงตาไปก็ไม่มานะครับจวบจนตาไปไปหลักล้านแล้วก็ยังไม่มาอีกโอ้ยลงทุนครับ ไปเช่าบ้านอยู่แถวบางบอนบางขุนเทียนหวังว่าวันหนึ่งกูต้องเจอข้างวัดมั้งละวะ ปรากฏว่าข้างวัดบอกมึงฝันเอานะครับเพราะแถววัดแพงแล้วแพงจริงนะครับคนท้องที่ให้ความเคารพนับถือแล้วก็กล้าสู้กล้าซื้อราคานะครับแพงๆโดยเฉพาะพี่ กำนันมานะคงวุฒิปัญญานี่บอกรักเอ้ยมาเลยสองล้านสามล้านพี่เด้งใส่ ทุกวันนี้ก็ยังหาแกไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครมีนะครับเซฮัลโหลนะครับจอบก็ดีรูปไข่ก็ดีนะครับยินดีรับเช่านะครับ กริ้งกลางมาหาเราได้เลยนะครับโดยเฉพาะจอบนี่สู้ตายถ้าสวยนะครับ
อาจารย์ตามตามประวัติของหลวงพ่อไปนี่ว่าเข้มแข็งมากทั้งเกจิคณาจารย์รุ่นราวคราวเดียวกันที่สมัยพ่อไปยังมีชีวิตอยู่หรือว่ามี
<coughs> อ่ะ
ชื่อเสียงกระจรไกลเกจิอาจารย์ฝั่งธนมีองค์ไหนบ้างอาจารย์ที่ที่แนะนำ
ฝั่งธนนี่นะครับเราก็ต้องพูดถึงปู่เอี่ยมวัดหนังปู่ชูนาคปกใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พวกรุ่นเก่าๆนะก็มันก็ต้องแถบนั้นไม่เท่าไหร่ละต้องโดดข้ามไปแถวมหาชัยแล้ว
ครับ ครับ
ก็ต้องไปลุ่งตะกระบือกระทุ่มแบนเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็ไปเฮงบ้านขอมอะไรพวกเนี้ย ผู้รอดบ้านน้ำวนอะไรพวกนี้จะแรง
กทมบ้างกทมบ้าง
นะครับอ่า กทมมันไล่กลับมานี่สู้เขาไม่ได้หมดเลยเพราะไป องค์เดียวนี่ข้ามห้วยเลย
ครับก็มีพิ
ปะทะได้หมด
มีพิธีใหญ่รวมถึงของฉลองกรุงและนสินร้อยห้าสิบปีที่วัดพระแก้วที่มีเหรียญเอ่อเหรียญพระแก้วมรกตรุ่นสองสี่เจ็ดห้ารุ่นนั้นจะมีเกจิที่มาปลุกเสกร่วมปลุกเสกมากที่สุดป่ะอาจารย์
โอ้โหมันก็เป็นร้อยคณาจารย์น่ะน่าจะเป็นร้อยแปดนะนะผมว่าพ่อไปนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น
ครับ ครับพวกกัน
นะครับเพราะท่านยังไม่ละสังขาร
ครับ
แล้วก็พวกพระดังๆทางฝั่งตนต้องมาหมด
ร่วม ครับ
แต่ปู่เอี่ยมไม่ได้มานะปู่เอี่ยมละสังขารไปแล้วเพราะกันปู่เอี่ยมอะไรไม่ได้มา
อืม ครับ
แต่รับรองได้ว่าโอ้โหจริงๆแล้วเหรียญพระแก้วมรกตนี่เป็นเหรียญดีที่น่าใช้นะครับเนื่องจากว่าไม่แพงไม่รุนแรงก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
พระคณาจารย์หรือพระพุทธรูปแล้วแต่ถ้าเข้าพบยากไปกราบไหว้ยากแล้วก็ยากครับที่วัตถุมงคลจะเดินจะเดินแรงอ่ะลำบากนะครับ
นอกจากพ่อป่ายอาจารย์วันนี้อาจารย์ได้ได้อะไรไปอีกวันนี้อาจารย์ให้เอฟได้พ่อทวดใช่ไหมครับ
ได้พ่อทวด อืมพ่อทวดนี่ได้ดูง่ายเพราะปกติผมแพ้ทางนะว่าน
ครับ
นะครับพ่อทวดอันนี้ได้ดูง่ายนะครับไม่สวยแต่ดูง่ายแท้สบายตานะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับเจ้าของนี่รักมากนะครับใส่ตลับเพชรเลยตลับแพงกว่าพระนะครับต้องบอกก่อน
เจล เจลลี่
อ่าอันนี้เป็นพิมพ์พระรอดอันนี้สวยๆก็สี่ห้าแสนแต่เนื่องจากว่าเนี่ยสึกมากสภาพพระอย่างนี้ก็ไม่ถึงแสนละนะครับ ทีนี้ทั้งตลับเนี่ยแสนห้าเนี่ยน่าซื้อที่สุดนะครับก็เห็นแล้วทนไม่ไหวครับเด้งใส่ ตลับเขาบอกทำใหม่ก็ต้องมีแสนกว่าเพราะฉะนั้นซื้อตลับแถมพระอ่าคิดอย่างนี้ดีกว่า เป็นพระที่สึกเยอะครับแต่โอ้โหสุดยอดดูง่าย
ความเต็มไม่ไม่หักไม่ซ่อม
ไม่หักไม่ซ่อมครับดูง่ายๆเลยสบายตา เรียกว่า ซื้อแล้วไม่ต้องกินยาทันใจนะครับไม่มีการปวดหัว
ครับ แท้ร้อยแท้ร้อยตา
สบายใจ แท้ล้านตาร้อยตาน้อยไปนะครับอันนี้เช็คได้ตั้งแต่กรุงเทพมหานครยันปัตตานีนะครับยันที่เกิดเหตุเลย
ครับ
อาจารย์ครับขอชมพ่อไป คุณกันตานะครับโอเคจัดไปอย่าให้เสียนะครับ แหมเรื่องขอชมเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่สวยนะครับสึกแต่สึกเนี่ยสบายใจไปส่วนนึงคือว่าไม่โดนเกละปลอดภัยเพราะการใช้ของห่วงสึกขนาดนี้นะครับเอาว่าสามสิบปีเป็นที่ตั้งแต่เหรียญเนี่ยเมื่อสามสิบปีที่แล้วยังไม่มีเกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมปลอดภัยไม่โดนระเบิดปรมาณูของใครละนะครับแคล้วคลาดวันนี้นะครับ
เหรียญนี้สภาพคมลึกนะเหรียญก็คมมากแม่แม่พิมพ์น่าจะลักษณะของความหนาของแม่พิมพ์น่าจะสูงมากอาจารย์
ใช่ใช่ไม่พิมพ์สูงมากอันนี้ถ้าคมคมแล้วพูดไม่รู้เรื่องเลยวันนี้จะแอคให้น้ำบานเลยแต่ตอนนี้สึกแอคไม่ได้นะครับได้เลยโชว์พอเล่นๆมันๆขำๆนะครับ
แต่ถือว่าแท้นะอาจารย์ถือว่า
แท้แท้แท้ สบายใจ เทวดามาสวดยังไม่เชื่อเลยเพราะรอยช้ำจากการใช้เนี่ยมัน สุดแล้วสุดที่จะกล่าวนะครับ คุณคิดบอกว่าเหรียญหล่อมีสองแบบ มีสองหน้า แบบพ่อไปกรรมวิธีประกบกันทำยังไงเหรอครับอาจารย์อ๋อคือแม่พิมพ์จะมีสองตัวนะครับตัวหนึ่งเป็นด้านหน้าตัวหนึ่งเป็นด้านหลัง เหรียญหล่อเนี่ยเขาจะต้องตีขี้ผึ้งก่อนตีขี้ผึ้งหมายถึงว่าตีเทียนก่อน ตีเทียนตัวหน้าหนึ่งตัวตีเทียนตัวหลังหนึ่งตัวแล้วเอาเทียนตัวหน้ากับตัวหลังมาประกบกันนะครับเทียนเมื่อเจอความร้อนเนี่ยมันจะละลายแล้วเอามาประกบเข้าหากันหมายถึงว่าฝั่งที่เขาจะประกบนะประกบเข้าหากันนะครับความคมด้านหน้าและหลังยังอยู่แต่ตรงกลางเนี่ยมันเป็นด้านเรียบเพราะขี้ผึ้งมันตีฝั่งเดียวก่อนตีฝั่งหน้าตีฝั่งหลังนึกออกไหมครับด้านหลังมันจะเรียบทั้งคู่เขาจะใช้ความร้อนขึงด้านใดด้านหนึ่งก็ได้เพื่อให้มันเยิ้มให้เพื่อให้มันละลายแล้วจับมาประกบกันนั่นคือจึงเรียกว่าบล็อกประกบ เมื่อประกบเสร็จปั๊บนะครับก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยที่มันปิ้นมันล้นมันอะไรเงี้ยเก็บเสร็จนะครับเอาไปเข้าขี้วัวผสมดินไทยนะครับขี้วัวผสมดินนวลเนี่ยนะครับดินดินนวลดินไทยเนี่ยเขาเรียกดินนวลแล้วเอามาทาเอามาอะไรต่างๆให้เต็มขี้ผึ้งนะครับแล้วก็พอกเข้าไปให้หนาขึ้นนะครับแต่ก่อนจะทำอะไรทั้งสิ้นต้องเจาะรูไว้นะครับให้เป็นรูที่เนื้อโลหะเข้าได้นะครับเพราะหลังจากนั้นเนี่ยแต่จริงๆก็จะต่อเป็นก้านนะครับคือได้ชิ้นงานของหลวงพ่อไปมาแล้วหน้าหลังประกบกับขี้ผึ้งแล้วเนี่ยเขาจะไปต่อเป็นก้านแบบกิ่งไม้เลยสิบยี่สิบองค์ก็แล้วแต่นะครับแล้วตรงกลางก็จะปั้นเป็นวงกลมค่อนข้างใหญ่นะครับอาจจะมีความกว้างสักหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ต่อกิ่งเนี่ยต่อกิ่งต่อก้านอย่างเงี้ยสิบองค์ยี่สิบองค์ก็แล้วแต่แล้วถึงนำไปเข้า ดินนวลกับขี้วัวนะครับพอกเสร็จเรียบร้อยก็พอกดินหยาบไปอีกส่วนหนึ่งให้มันหนาขึ้นแล้วก็พันลวดกันแตกนะครับแล้วทีนี้ก็พอกดินอีกชั้นหนึ่งให้มันใหญ่เลยเรียกว่ามันทนต่อความร้อนทนต่อการกระทบอะไรต่างๆเนี่ยหลังจากนั้นก็นำขึ้นเตาเพื่อสำรอกขี้ผึ้งให้ขี้ผึ้งไหลออกมาไหลออกมานะครับข้างในมันก็จะเป็นโพรงในขณะนี้มันเป็นโพรงมันก็เป็นโพรงตามรูปหน้าตาของหลวงพ่อไปตามหุ่นขี้ผึ้ง หลังจากแม่พิมพ์สุกแล้วให้กลับแม่พิมพ์ขึ้นนะครับโลหะที่หลอมละลายที่เราเตรียมไว้ก็เทลงไปในหุ่นทรงนั้นนะครับทิ้งให้เย็นแล้วทุบดินออกในขณะที่ทุบดินออกเราก็จะเจอ เหรียญหลวงพ่อไปเงี้ยเป็นกิ่งกิ่งกิ่งอยู่แล้วเอามาหักหรือเอามาตัดด้วยเลื่อยนะครับถ้าไม่หักก็ต้องตัดด้วยเลื่อยนะครับเลื่อยฉลุก็ดีเลื่อยเล็กก็ดีอะไรก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละช่างเสร็จแล้วก็ไปกล่อมเกลานะครับขัดชนวนขัดไอ้ชนวนก็คือก้านนั่นเองตัดชนวนออกแต่งกล่อมเกลาอะไรต่างๆเกี่ยวกับรอยแตกรอยฉีกอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีเสร็จเรียบร้อยนี่แหละถึงจะเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์บริสุทธิ์ ก้านชนวนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก้านชนวนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ ตรงบริเวณนี้นะครับ ที่คุณไม่เห็นก็เพราะพระมันใช้สึกหมดแล้วถ้าคุณเห็นมันจะเป็นรอยตะไบนะครับเพราะก้านชนวนในเวลาตัดออกแล้วมันก็จะเป็นรอยอยู่เขาก็ช่างก็จะตะไบกล่อมเพื่อให้เรียบร้อยนะครับอันนี้มันสึกหมดแล้วคุณจะหารอยชนวนเข้าไม่เจอนะครับแต่ เซียนเขาพิจารณาได้ว่าเพราะอะไรมันถึงไม่เห็นก็คือมันสึกนั่นเองนะครับมันเกิดการเสียดสีนะครับเกิดการเสียดสีมันเกิดการขัดลื่นไปโดยธรรมชาตินะครับมันจะหายไปแต่ถ้าสวยสมบูรณ์คุณจะปรากฏรอยตะไบบ้างรอยลบคมบ้างอะไรมันจะปรากฏให้เห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาได้ในกระบวนการหล่อพระมันเป็นอย่างนี้นะครับ